ทดเวลาห้านาทีเลยนะครับสำหรับ การแข่งขันคู่ระหว่างชลบุรีนะครับ
สินทวีชัยยาวขึ้นมาครับ เอาละครับ เตะมุมครับ
ตรงนั้นเนี่ยมีดราแกนบอสโควิดนะครับมีจูเนียร์โลเปสสินทวีชัยขึ้นมาเลยเหรอครับ โอ้โหนี่ยังเหลืออีก สี่นาทีนะครับโหเจ้าตัวขึ้นมาเลย โอ้โห เดี๋ยวดูครับ ผู้ตัดสินนี่มี เข้ามาเตือนอะไรนะฮะ มีจูเนียร์โลเปส นิรันดร์นี่ขึ้นมาหมดเลยจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้โห กะว่าต้องเอาให้ได้แล้วครับ
เล่นสั้นครับไม่โยนจังหวะแรก มาโยนจังหวะนี้ครับมงเอาบอสโควิดเอลิสดอลลอร์ ผิดเหลี่ยมจังหวะแรกยังได้อยู่ครับลีซอเปิดเข้าไปขึ้นไม่ได้อีกครับ ยังไม่พ้นอันตรายนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งยิงติดบล็อกครับ โอ้โหและสินทวีชัยยังอยู่ข้างบนนะครับ การท่าเรือตัดได้เควินดีรมรำ เอาละครับมาแล้วค่อยๆล้อมาไม่มีประตูครับยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โห เกือบไปครับชลบุรีครับอืม ไม่ได้อีกแล้วครับการท่าเรือฮะเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ฮะ เนี่ยครับได้แปรมาให้กับนิติพงศ์ครับนิติพงศ์ลองยิงดูครับแต่ขวานี่มีนะไม่ให้ครับโอ้โหจังหวะนี้เลือกยิงเองครับ โอ้เจ้าตัวผิดหวังเลยฮะ
อืมรีบไปหน่อยคือยิงเองก็ได้ครับแต่ว่าค่อยๆบรรจงครับเพราะว่าโล่งแล้วนะครับ ยังฝังไม่ได้ก็ต้องลุ้นต่อนะครับ
โหแล้วสินทวีชัยนี่แกยืนค้างเลยนะฮะ
เอาละครับณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิโอ้โหดูยิงนะครับ อืมนี่ไม่มีประตูแล้วนะครับ
โอ้โห ไม่ลงจริงๆครับสินทวีชัยจังหวะนี้แกยืนยาวเลยฮะ
ข้ามมาบอสโควิดมง จูเนียร์โลเปสก็ขึ้นมาด้วยครับกองหลัง จะไปได้ไหมเอาลูกนี้โดนใครครับ
เป็น
ไม่ลงแล้วครับสินทวีชัย เล่นแบบไม่มีผู้รักษาประตูครับชลบุรี
โอ้โห แม่แกนึกว่าเป็น power play หรือเปล่าครับ
มีการท่าเรือได้ทุ่มนะครับโอ้โหยันเข้ามา นิติพงษ์เตะมา ได้ทุ่มครับโค้ชเตี้ยนี่แทบจะลงไปเล่นด้วยเลย ยังเกาะอยู่จะไปลอดขาแต่ว่าตัดได้เอาแล้วครับอดิศักดิ์
เอา
อดิศักดิ์ เอาชัวร์แล้วครับทีนี้อดิศักดิ์ลากเข้าไป ลากเข้าไป อดิศักดิ์เรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ครับ
เป็นประตูที่หกของอดิศักดิ์ไกรษรนะครับในฤดูกาลนี้ครับคือสินทวีชัยเนี่ยไม่ลงมาแล้วนะครับและลูกนี้เนี่ยได้โอกาสยิง สองสาม ทีแล้วแล้วแกไปเองคนเดียวเลยครับได้สวนกลับมาแบบนี้ครับทางซ้ายเนี่ยมีบดินทร์รออยู่แล้วนะครับและตรงนั้นเนี่ยไม่เหลือใครเลยครับได้เดี่ยวเดี่ยวเลยครับเกิกฤทธิ์อยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนจะหลอกส่งครับแล้วยิงเข้าไปง่ายๆครับ โอ้โห ก็ต้องชมเลยครับว่า ใจเย็นแล้วมีสมาธิมากๆครับอดิศักดิ์ไกรษรครับไม่ทำให้ แฟนๆเนี่ยของการท่าเรือเนี่ย ผิดหวังครับจังหวะนี้
ครับแค่สองจังหวะก่อนหน้านี้นี่ถ้านิ่งๆน่าจะได้ลูกที่สองไปแล้วนะครับ
แบบนี้ก็ แทบจะ ปิดประตูแล้วนะครับสำหรับโอกาสของชลบุรีครับโค้ชเตี้ยก็ ยอมรับแล้วครับแบบนี้
สองต่อศูนย์ครับการท่าเรือ สามคะแนนอยู่ในมือแล้วนะครับ สินทวีชัย ล้มจะเอาฟาวล์ไม่ได้ครับจะได้ลูกสามไหมไม่ได้แล้วครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ การท่าเรือ เอฟ ซี ครับบุกมาชนะชลบุรี เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูจากเนลสันโบนิยานาทีที่ สี่สิบสี่ แล้วก็อดิศักดิ์ไกรษรนะครับ
ครับ